สบายดีอยู่ สบายดีป้าลุง เถอะ สบายดีป้าลุงดู กราบทักทายสบายดีเด้อ สะดุป้าลุงเบิดกุคู่ทุกคน มาพบมาพ้อกับวิวตี้แขวเหียนอีกแล้ว สบายอยู่ค่ะ มื้อนี้น้องวิวตี้มาไสมื้อนี้
<coughs>
มาอยู่เฮือนป้าหิน มื้อนี้ก็มาอยู่ พี่น้องเนาะ มาเฮือนป้าคินจ้ะ มาอยู่ต้นหมากม่วงค่ะลูก อยู่ทางต้นหมากม่วงคือเก่า น่ะ รกอะดีได้พี่น้องเลยพุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ พุ้นน่ะ ทางหลังแม่น้องวิพุ้นน่ะ
เอ้า บ่เห็นผม
เออ เห็นบ่น่ะหมากม่วงน่ะลูก หมากม่วงป้าหินน่ะ รกขนาดเลย
เห็นค่ะ
เฮ้ย อย่าว่าละแขวเหียนแท้
แม่
เออ เดี๋ยวนะพุ้นน่ะ เดี๋ยวแม่สิให้เบิ่งเนาะ
ว่าล่ะ
มาแน่ป้าดุงเอ้ยสะ กินหมากม่วงหลายเจ็บท้องแล้วสะ
ยังบ่อยากกินอ่ะ
ยังบ่อยากกิน เดี๋ยวหนูมีแข้วกินบ่น่ะ แข้วไปเบิดได้ มีแข้วกินหมากม่วงเลย คอกะฮูคอกะฮูคอกว้างบัด เว้าก็บ่แจ้ง นะพี่น้องเอ้ย ป้าลุงเอ้ย มื้อนี้หมากม่วง ย่างไปก็จนตำหัว กบมันดก โอ้ มาซอยป้าคินตัดลำมันเด้มื้อนี้นะ ไปปลูกลำมัน ฝนตกแล้วห่าวขนาดเนาะ ฝนตกเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ผ้าแตะผ้าเปียกผ้าเปียง ผ้าแตะเปะแตะเปียง ทั้งผ้าห้องผ้าหลัง แล่นปบหนีเซลสะวานนี่ แล่นมาแต่เฮือน แล่นมาแต่เฮือนแม่ย่าหัว เกือบสิบ่ฮอดเฮือน มาแล้วก็เฮือนเปียกเบิด ชาวไร่ชาวนาก็จักห่าวขนาดเนาะ พากันไปปลูกมันจุจัดจุจัดค่ะ
แม่น่ะหามาหน่อยไหม
ให้ไปเบิ่ง ไปเบิ่งในป้าคินเฮ็ดเป็นนะ เฮาเฮ็ดบ่เป็นได้อันนี้ เฮ็ดบ่เป็นแล้ว บ่เคยมีสวนนี่ เบิ่ง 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 อีหล่ะ มุน มุน เอ้ย เบิ่ง มวนพี่ มุนน้อง มวนชู มุนชูงได้ เหมาะลงบัดนี้ ไปแม่ไปเอานมมากินมะ
อ้าว เหื่อยัง
เอาลูกอะ อ่ะ นมโอวัลติน นอนลงบัดนี้ ต้นน้อยๆ อะ อ่อนซ้อนเด้เนาะ เป็นตาอยากดึงมายุกไว้ตะหน้าเฮือนเนาะแท้เนาะวิว ต้นมะม่วงนี่แหละ เป็นตาอยากก้นนะเมื่อไว้ตะหน้าเฮือนแท้ว่ะ ป้าคิน ป้าคินก็ปลูกไม้ มะม่วง ม่วงแก้มแดงบ่อยบ่ คือแดงเนาะ ฉัน ผู้ เขาต้องไปเยี่ยมคุยสวนแล้วแม่เนาะวิวเนาะ ได้จากไปของป้ากรเนาะ ไปบ่ ไปบ่ ไปจอบสวนป้ากรเนาะ แต่เราอยากไปแดดอ่อนก่อน ถ้าฝนสิบ่ไล่ก้นก่อน ว้าย เมื่อวานนี่ยังปบมาแต่บ่าย 3 โมงพู้น
ไปไส
เมือเฮือนย่าวานนี่
กันหาก็มาแต่นาได้ 3 โมงอะ
อันนะ
มาฮอดหน่อยหนึ่งก็พอดีฝนมา
ลำมันก็โห เฮ้ย ปลูกนี่บ่ เสียบลงแล้วบ่
แม่น เอาไปแช่ก่อน แช่
เออ เสียบทางใดก็ได้บ่
บ่แล้วเฮ้ย นี่ นี่ เออ นี่ดิ
กกบ่
เออ
ว่าเสียบเป็นใดก็ได้
ไปเสียบหัวเราลงเนาะ
<laughs> โย มันเคยปลูกเทื่อได้นี่
เป็นตาคือกันกับบ่แม่นแนวได้เฮ้ย
เนาะเฮ้ย แม่นไอ้ดีได้ บ่ได้ทำให้การปลูกกันก็คือสิปลูกปิ้นไปแล้วแหละ
ปลูกปีกายนี่หัวอวยหัวอวยตีนวะ ปีกายนี่
ผมบ่ได้สังเกตเนาะเฮ้ยเนาะ โอ้ ตามันขอมลงลุ่ม ตามันขอมลงลุ่ม มันแม่นทั้งเงา เป็นยังอะนะ
มันเขียว
เขียวไปได้นะ
เขียวมันเบา
เอ้า
ข้าว
มันคือแตกใบอยู่
แตกอยู่ บ่งาม บ่เอา
ลำมันหลายว่านั่น ถ้าบ่มีก็เอาได้หั่นเนาะ
มันก็มันนานแตกใบเลยนานแตก
แต่ว่าได้อยู่แม่นบ่
ได้อยู่ มันใช้เวลา
จักมีที่ได้เนาะไปปลูกแล้ว งามๆ นี่
อยากเฮ็ดดอกไม้
บ่ ซำเมื่อยหมู่ก็บ่เฮ็ดแหละ
ได้แหละ
ถ้าเมื่อยหมู่ก็บ่เฮ็ดแล้ว
ได้ใช้เด็กหน่อยแล้ว คนบ่มีทางไปเลย
คักขนาดเนาะ อยู่ฮ่มหมากม่วง โอ้ ระวังม่วงหล่นทับหัวได้
ย่านเนาะ
อุดมสมบูรณ์ดีได้ เฮือนเพิ่นกะอยู่แคมทุ่งนา เย็นจุ้ยๆ ก่อหน่อไม้หน่อมันก็ออกสบลูกอยู่
เออ เป็นหน่อเป็นหน่ออยู่
โอ้ย ก็บอกพริกหมากพาย บิวตี้เอ้ย ออกมาดินคู่มือเด้อบิวตี้เด้อ บอกป้าปลูกหลายโลด แล้วสิออกมาเผาให้ดอก พริกก็เป็นกระสอบกระสอบอยู่ เดือน 6 พุ้นบ่ เดือน 7 บ่สิออกนาน่ะ ก่อหน่อไม้กะ รูปรูอยู่ โอ้ เฮ้ย เอาเฟืองมาถมเลย เบิ่งนำอันเขาเจ้าเฮ็ดคือเอาเฟืองถมโลด <laughs> โอ้ ม่วนบ่มานา มาเฮือนป้าคีนนี่ม่วนบ่
ไม่ ไม่ ดิเริ่มอื่นเด้อ
ม่วนบ่ลูก มาอีกบ่ มาถางป่าอยู่ไฮ่นา ยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ มื้ออื่นมาถางอีกเด้อ มื้ออื่นเด้อ มาถาง มื้ออื่นลงไปถาง สามารถสิได้ออกมา สามารถออกมาก็แม่นสิออกมามื้อจูดพุ้นแหละ มื้อนี้ถางได้หลายเติบ อีกจักสองสามมื้อจักจูดได้เลยบุ
มันแดดได้อยู่
ไปปลูกแล้วมันเสี่ยงมันบ่
มันนานขึ้น ถ้ามันแดดก็มันตายไว มันเผา
ตัวคือบ่ไปปลูกให้บ่อนนาใหม่นะ
บ่มีเงินเฮ็ดฮั้ว
<laughs> มีรถหลุดเด้ มีรถหลุดได้ บ่มีเงินเฮ็ดฮั้วบัดนี้
มีเงินเฮ็ดฮั้วแล้ว
โอ้
บ่ได้ไปเผามัน บ่ไหวแล้ว
สิเผาเฮ็ดหยัง ยังน่ะ เอาไปส่ง เอาไปนั่นบ่ บ่คิด แล้วให้เอาไปแช่บ่
มันยังบ่ทันป้าตัดมันทันหลาย
เออ เอาไปถิ่มลงเลยไล่บ่ เออ นะ เราไปแช่เห็นป้าเราแล้วผู้ เออ บ่แม่นป้าใส่แบบนี้จักเช้านี่บ่ บ่ลูก ป้าใส่สิบ่เช้านี่นะ โอ้ ห่าน โอ้ย เนาะ ให้เวียกช่วยป้าอันนี้ เอ้า จับไปซะ
ไปล่ะ เก็บไป
ผักไว้นำป้าเช้านี่ แม่ลงไปถางป่าเช้านี่
เก็บใส่ไว้ล่ะไว้
หากวาดขี้เหงื่ออยู่ไฮ่นา ป้าใส่งานบ่ลูกบ่ อ่ะ ไปซะ จับไป จ้ะ
ป้าว่าเราสิอ่อนเรื่อยอยู่ จวดจวดจวดแท้
คักเนาะ
ของไทยอะ
ของไทยบ่ หั่นน่ะ คักนะ ของไทยเนาะ
มาแต่ไทย
อันนี้นะ เออ มาแต่ไทยบ่
หลายปีได้ บ่แม่นปีนี้ได้ พอสิได้นี่ก็ไปดึงเอาของเขาออกแต่ศพ ออกแต่ศพแล้วบ่เอาก็บ่ได้บัดนี้ เพิ่นให้เอา ตัวใหม่ก็บ่ได้อีก เอาตัวนี้ เพิ่นว่า ก็ได้อีกนะ ท่านก็บ่ได้
เออ อยู่น้องโนดลูก ถิ่มน้องโนด อ๋อ เก่งดีนี่เนาะลูกเนาะ ออกมาหาป้าคู่มื้อเด้อ เด้อ
เออ ได้เวียกช่วยป้าอยู่เนาะ
ได้เวียกก็ดีอันนี้ ຈັກໂມງລະບຸ ບ່າຍໂມງ
ໂມງບໍ່
ໂມງ 20 ນາທີ ພໍທັນຢູ່ດອກ ຊິໄປສົ່ງ. ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ແຊ່ຮອດຊົ່ວໂມງບໍ່?
ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງກໍໄດ້
ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງແຫຼະ.
ບອກໄດ້ຫັ້ນນະ ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ.
ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງແລ້ວຈັ່ງເອົາໄປສົ່ງລະ. ໂອ້ ແມ່ ຟ້າຝົນຊິມາກ່ອນນະຮະ ຟ້າຝົນຊິມາກ່ອນນະ.
ຄົງບໍ່ບອກກັນແຕ່ກີ້ເນາະ.
ເນາະ.
ຈະຕັດໄວ້ເດີ.
ເອົ້າ ໂທລະສັບຢູ່ນຳໝໍຄີນບໍ່? ແມ່ນນະວະ ໂທລະສັບຢູ່ພຸ້ນເດ້.
ໄປກໍຢ້ານຟ້າຢ້ານຝົນເນາະ ເຫັນບໍ່ ເຄື່ອງມັນມ້ຽນຢູ່ເທິງ
ເນາະ. ເອົາ ຢູ່ຄືວານນີ້ນັ້ນເລີຍ ແຕ່ຢ້ານຊ້ຳ.
ຕາກເປືອຢູ່ພຸ້ນນະ ຂອງຄົນສາດໃສ່ວານນີ້.
ວານນີ້ນັ້ນວະ ທັງຟ້າເຫຼື້ອມຟ້າຫຼັງ ທັງຝົນສາດ ອູ້
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ນະ. ເຂົາວ່າໝາກເຫັບ ໝາກເຫັບ
ອັນນັ້ນແລ້ວ ອັນພໍ່ນາງວິວ່າ ພາກັນຢູ່ແຕ່ໃນເຮືອນ ຊິເຫັນພີສັງ ເພິ່ນວ່າ. ອ້າວ ວ່າ
ໂອ້ຍ ຊິຢາກອອກມາ
ເນາະ ຊິອອກມາເຫັນພີສັງ ລູກກັບແມ່ກອດກັນຄັກບໍ່ຄັກ ຢ້ານ.
ວ່າຢູ່ປະຕູຢູ່ເຮືອນຜູ້ດຽວລະ ຊິບໍ່ຍ່າງບໍ່ວະ.
ບໍ່ໄດ້ໃຜເບິ່ງໃຜ.
ນີ້ຝົນຕົກ.
ໃຊ່ ເມື່ອຍເດ້ ເມື່ອຍແລ້ວບໍ່?
ບັດໃຫ້ໃສ່ດີ
ຫຍັງກໍ
ໃຫ້ໃສ່ດີເພິ່ນເມື່ອຍຕິເພິ່ນ.
ຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງນະບັດ. ຮ້ອງເພງຫຍັງວະ?
ມາຈົນເມື່ອຍ ຍັງເຫັນລູກມາຢູ່.
ຮ້ອງເພງຫຍັງອັນນີ້? ເພງກຸຫຼາບເດ້ສະ. ຮ້ອງກຸຫຼາບບໍ່ໄດ້. ຮ້ອງເພງຫຍັງສະ?
ອະໄລລູກ?
ບັກຕະລຸດ ຊ້າຍຂວາເດ້ສະ.
ໂຍຢູ່ໃນຟອດ ໂຍຢູ່ໃນຟອດບໍ່?
ໃຊ່ ຊ້າຍຂວາ.
ໂຍຢູ່ໃນຟອດບໍ່?
ຈັກເປັນຢູ່ໃນຟອດ ຫຼືຢູ່ໃນປອດບໍ່ຈັກ.
ໂຍຢູ່ໃນປອດບໍ່?
ເອົ້າເຮີ້ຍ
ອັນນີ້ຫຼາຍ
ບໍ່?
ໄປ ປ້າ
ໄປແມ່ ໄປເກັບລຳມັນໃຫ້ປ້າດີນະ ລົງໄປແຊ່ນ້ຳນະ.
ພໍແລ້ວ ຝົນເອີຍ ບໍ່ຕ້ອງຕົກດອກ
ເນາະ ພໍແລ້ວ.
ວ່າແລ້ວພວກຂີ້ຄ້ານ ທີ່ເຮົາຄ້ານເຮັດວຽກ ເລື່ອງວ່າໃສ່ກັນໄດ້ ໃບຄືກັນໄດ້ ຢາກໃຫ້ຮອດເດືອນ 2 ເດືອນນີ້ ດຽວນີ້ວ່າ ຮອດເຮັດນາເດີວ່າ ອ້າວ ກົວວ່າຈະກູໄດ້ເດ້ວ່າ.
ເພິ່ນຊິເຮັດບໍ່? ເພິ່ນຊິເຮັດນາຢູ່ບໍ່ປີນີ້?
ເຮັດນາ ລາວກໍມີລົດໄຖແລ້ວບໍ່?
ເອີ.
มีรถไถแล้วก็เฮ็ด
ได้
นี่แหละ
เกิบมา
เต็มอันนั้นพุ่นนะจังได้สอบ
ยังวิวตี้
ห่วงอันนั้นพุ่นแหละ
วิวตี้เฮ็ด เดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่ง
ไปทางห่วง
นี่บ่อ่างเซนะลูกอันนี้บ่วิวตี้อ่างเซละมันน่ะ โอ้นี่บ่ลูกเอาลงมาถิ่มใส่น่ะ
เน่าได้หนักเสมันนะ
โอ้หอม โย่วิตามินเนาะยังก็
ใช่แต่เอิงแล้ว
เนาะตะเขือแล้วใส่นี่
เนี่ยมันเป็นส่วนแล้ว
โอ้
น้ำมันก็บ่ได้ที่บ่ได้ที่
คือบ่
ฉีดผักฉีดหญ้าได้
คือบ่เปลี่ยนเลย อันนี้ไปฉีดใช้ผักแค่หญ้าก็ได้อีก
ผักหญ้าก็ได้ไว้ไปฉีดใส่ลำต้นมันก็ได้
ไปนอนเผาสวนมันน้ำป่าเลยบัดนี้วิว
ไปว่าติ
ไปวะนะ ไปนอนอยู่หน้าป่าผมไปบ่
ป้าไปว่า
ไปนอนไปปลูกมัน ปลูกมันใช่ป่านะไปบ่
ป้าไปบ้าน
เนาะ อยากไปดิ่นอยู่เนาะโดถ้ามีรถถอกรถไถไป เอาลงลูกเอาลงเอาลง
จานนี่ก็แล้วก็ข้าวบุรี
เอาลงไว้เซเจ้าจะจับได้น้ำนะ
มีเน่าไว้นะ
เบื่อเลยน้ำยาได้ มันคือยาฆ่าแมลง จ้ายาฆ่าแมลง ลำมันเป็นจุกเป็นจุกอยู่ มันเหี่ยมแคนห้อนอ้าวแห้งนี่ยันบ่เดืออยู่บ่นี่ค่ะ ฝนตกแป๊บเดียวก็เละเตะเป๊ะเบิดเลย ทางกะเปื้อนเนี่ย โอ้ให้ใจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะต้นน้อยๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย หมาก คมลก <laughs> แล้วปิดหน้าปิดในพุ่นแหล้ว เบิดงบแล้ว ปีนี้เบิดงบแล้วเอาลูกหล่าเห็นนังอันนี้ กินน้ำ กินน้ำ ดิดน้ำป้าแล้วป้าให้เลย มาให้แม่กินน้ำได้ไหม แบ่งให้แม่นะ พอป่ะชนกันแบบนี้ เอ้า แซ่บไปดีนี่ น้ำลูกสาวให้แซ่บไปดีนี่บ่ลูกบ่ จากเมื่อ อยากเมื่ออะไร
ฮาไม่ไม่ไม่
ยังก็
ฮาไม่ไม่
ยังบ่ทันอยากเมื่อหรอก นอนพี่บ่
ว้า
ยังจ้ะ
ว้า
อยากเมื่อ ถ้าเมื่อยัง กินน้ำป้าก่อน ป้าบ่ม่วนได้แบบนี้น่ะเราตากแดดตัดมันเถอะเราเป็นลมนะฮะ บ่มีไปเห็นนะได้เราเป็นลมนะ ผู้เดียวนะ เอ้ย นี่ ฮะ ขวดน้ำ หลุดหลุดหลุดก็บ่ได้ออกงานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จอดเธอเด้อบ่มีงาน เฮ้ย ยางทั้งหน้ามันนี่นั่นอีกแล้วเนาะ อันนี้บ่เอาไปปะนะ ตาบมาบ่โอ้ กี่ว่าใส่นะต้องไปตาบเอา มีหยังเลยนี่เอิ้นแม่หยังเลยนี่ ฮะมีหยังจะบอกแม่
น้ำ
น้ำวิววิวแม่บอกจับเจีย บอกเลขแม่นะกัว บ่เคยบอกเลขจักเทื่อได้
ถาม
เลขชาม เลขชาม โอ้ยเลขชามนี่เด้บัด คือว่าได้แม่ก็บ่ได้คอยซื้อลูกเนาะ ลูกก็บ่ต้องบอกแม่ฉันเดี๋ยวแม่สิเบิดเงิน เอาไว้ซื้อขนมให้ลูกกินนะลูกเนาะ บิวได้จ้ะ ใช่ ว่า จะขึ้นขี่รถนะ ไปอยากไปขึ้นไป จะขึ้นลองรถแล้วบัดนี้ ขึ้นได้บ่ นั่งอยู่บัดคักบ่ คักบ่ อยากไล่บ่แม่ถามอยากได้บ่ อยากได้อยากกินนุ่มด้วยซะเด้อ อยากกินเนื้อนุ่มนะ บอกพ่อเวียงด้วยซะอยากกินนุ่มด้วยซะเด้อ แม่แม่โอ้ตาย <laughs> ลูกแม่ เก่งแท้นี่หัวตำเด็กโดดเก่งแท้จะร้องคองไปยังนี่บ่ลูก ฮะ ฮะ อยากขี่รถ จับไปซื้อลูกอย่าคุยได้สะ บ่เฮ็ด อยากลงบ่สะ ดูนั่นแหละ แทรกเตอร์ โอ้ย โอ้ย ตีขึ้นนะก็บ่ยอมลงเลย ป้าลุงเอ้ย กะประมาณส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กะแม่น้องวิกะขอตัวลาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ใช่ลูก ก่อน โอ้ บ๊ายบายสิลูก อยากได้รถใหญ่ โอ้ย วิวอยากกินนมเลย โอเค โอ้ ลูกสิอยากกินนม โอเคเด้อสันเด้อ อยากได้รถใหญ่ สิอยากกินนม สุดยอด สุดยอดลูกเนี่ย ให้เฮ็ดได้ก่อนเด้อ <laughs> แบบนี้นะเนาะ แบบนี้ย่านฟันบ่ถึงเนาะลูกเนาะ แบบนี้